สวัสดีครับ
เชิญครับ
คือ มีคนเอาบัตรประชาชน ผมมาไปซื้อรถ แล้วคนที่ซื้อรถตัวนั้นอ่ะ มันโดนเป็น เป็นคดีมันหนีคดีด้วยครับ ผมอยากทราบว่าทำยังไงได้บ้าง
คนที่เอาไปเป็นญาติเป็นอะไรยังไงไหมเพราะเพราะถ้าเอาบัตรไปซื้อรถมันไม่ง่ายขนาดนั้นน่ะ
เป็น เป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะครับ
เป็นลูกพี่ลูกน้องคุณได้เซ็นเอกสารอื่นๆไปให้เขาไหมนอกจากบัตรประชาชน
ไม่ได้เซ็นเลยครับ
ไม่ได้เซ็นการซื้อรถเป็นซื้อรถแบบเช่าซื้อหรือซื้อเงินสด
ซื้อเงินสดครับ
ซื้อเงินสดรถออกมาที่ขายจำหน่ายนั้นออกมาในนามชื่อใครระหว่างคุณกับตัวเขา
ชื่อผมครับ
ชื่อคุณนะ
ครับ
รถโอนกรรมสิทธิ์เป็นชื่อคุณเลยเหรอ
ครับ
แล้วตอนนี้คนนั้นเขาอยู่ไหมตอนนี้
อยู่อยู่แต่ว่าคือเขาเขามีคดีติดตัวแล้วเขา หลบหลบซ่อนๆนะครับ แล้วก็ไม่ได้อยู่ในจังหวัดเดียวกันด้วยครับ
ตอนนี้รถอยู่กับเขาถูกต้องไหม
ครับ
รู้เรื่องมานานหรือยังตั้งแต่ซื้อหรือว่าเพิ่งรู้
เพิ่งรู้ครับ
เพิ่งรู้ เขาซื้อมานานหรือยังครับรถ
ครับแต่ว่ารถออกมาได้ปีกว่าครับ
หนึ่งปีกว่านะ
ครับ
อ่ะประเด็นตรงนี้พี่สุชาติไม่ได้เช่าซื้อหรอกเป็นซื้อสดแต่มีการใช้วิธีการเนี่ย
ครับ
เป็นชื่อเราอ่ะเชิญฮะมันจะยังไง
ครับ คือคือคือตรงนี้เดี๋ยวต้อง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 พูดก่อนนะฮะอ่าการที่จะไปซื้อรถเนี่ยนะเอาเอาสำเนาคุณไปซื้อเนี่ยโดยปกติแล้วนะโดยปกติทั่วไปเนี่ยถ้าไม่ถ้าเอาเฉพาะสำเนาไปเนี่ยฮะตรงนี้ปกติจะซื้อขายไม่ได้เว้นแต่ว่ามีการซื้อขายกันโดยที่คุณไม่รู้นะครับต้องถามว่าที่เอาไปคุณรู้ได้ไงว่าเขาเอาบัตรประชาชนคุณไป
อืม อืมอืม
อ่า จากว่าคือเมียเขาอะเขาเมียเขาบอกว่าเขาต้องการบัตรประชาชนผมไปทำอะไรก็ไม่รู้อะครับ แต่เขาต้องการบัตรประชาชนผมไป
อืม
เขาก็บอกว่าเขาไปทำอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าเขาไม่ได้บอกผม แล้วผมก็ไม่รู้ ผมก็โอน ผมก็ส่ง บัตรประชาชนแต่ว่าผมส่งเมื่อสองปีที่แล้วแล้วล่ะครับ
อืม
แล้วคุณต้องเซ็นสิใช่ไหมน่ะ
คือคืออย่างนี้ฮะคือคือคือ คืออย่างนี้ปัญหาของคุณเนี่ยตอนนี้ผมรู้ว่าคุณกลัวว่าเขาจะเอารถไปทำผิดกฎหมายใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าเนี่ยครับคืออย่างเงี้ยบางทีโอเคเราพูดกันตรงๆบางทีการซื้อขายรถเนี่ยบางทีก็อาจจะมีการรู้แหละฮะรู้การยินยอมกันแต่ประเด็นที่กลัวก็คือกลัวเขาจะเอารถเนี่ยไปทำผิดกฎหมายเช่นไปขนยาเสพติดไปทำอะไรอย่างนี้ทำให้คุณเดือดร้อนถูกต้องไหมล่ะ
อืม
อ่าผมบอกโดยตรงเรื่องรู้เรื่องรถผมไม่รู้จริงๆเพราะอยู่คนละจังหวัดเขาอยู่แม่ฮ่องสอนครับผมอยู่เชียงรายครับ
อ่า ครับ คือคืออย่างนี้ฮะ
ไม่รู้จริงๆแต่ว่า
อ้าวฟัง
ผมมารู้
คืออย่างนี้ฮะ
ก่อนฟัง
ที่หลัง
อ่าแนะนำแนะนำให้นะครับ
ก่อน
ถ้ากรณีเขาเอาบัตรประชาชนของคุณไปกระทำอะไรก็แล้วแต่ที่คุณไม่ได้รับความยินยอมไปดำเนินการแจ้งความดำเนินคดีกับเขาเลยนะฮะ
ครับ
อืม
นะครับไปดำเนินการแจ้งความดำเนินคดีกับเขาเลยนะครับยิ่งตอนนี้ต้องรีบแล้วครับรีบไปดำเนินการแจ้งความดำเนินคดีเดี๋ยวเผื่อเขาเอารถไปทำขนยาเสพติดไปผิดกฎหมายเดี๋ยวคุณจะซวยไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยครับตอนนี้นะฮะคุณรีบไปแจ้งความดำเนินคดีแล้วให้รายละเอียดข้อเท็จจริงกับพนักงานสอบสวนว่ามีการมีการใช้เอกสารของคุณโดยที่คุณไม่ได้รับความยินยอมนะครับนะครับเพราะฉะนั้นไปปรึกษาพนักงานสอบสวนเลยนะแจ้งความที่พนักงานสอบสวนเดี๋ยวคุณจะเดี๋ยวจะความเดือดร้อนจะมาถึงคุณนะครับเพราะฉะนั้นรีบไปดำเนินการนะครับไปแจ้งความดำเนินคดีแล้วก็ไปเล่ารายละเอียดให้พนักงานสอบสวนเขาฟังพนักงานสอบสวนเนี่ยเขาจะดำเนินการรับเป็นคดีในเมื่อรับเป็นคดีเนี่ยถ้าเขาเอารถไปกระทำการผิดกฎหมายเนี่ยมันเป็นการทำให้คุณเนี่ยขาดเจตนานะฮะคุณไม่ได้รู้เห็นเป็นใจนะฮะรีบไปดำเนินการนะครับรีบไปดำเนินการก่อนเลยนะครับวันนี้พรุ่งนี้รีบไปดำเนินการได้เลยนะครับ
อืม อืม เพราะเป็นการใช้เอกสารของคุณนะนะ
ครับแล้ว แล้วผมถามอีกคำถามหนึ่งคือสามารถจะไปเอาผิดกับเต็นท์รถได้ไหมครับเพราะผมไม่ได้ไปเซ็นเอกสารอะไรเลยอ่ะ
คือคืออย่างนี้ฮะ จะเอาผิดได้หรือไม่ เดี๋ยวขบวนการสอบสวนของพนักงานสอบสวนเขาจะ ดำเนินการเองนะครับเขาจะดำเนินการเองว่าเอาผิดได้หรือไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นมันจะต้องสอบข้อเท็จจริง นะครับมันจะต้องสอบข้อเท็จจริงว่ารถรถเต็นท์รถเนี่ยเขารู้เห็นเป็นใจไหมหรือว่าอะไรอย่างไรอย่างไรก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฮะเพราะฉะนั้นการที่เรายินยอมให้คนอื่นเนี่ยครับ จากการที่คุณพูดมาเนี่ยเหมือนกับจะยินยอมไปทางภรรยาแต่ว่าให้บัตรประชาชนเข้าไปแต่ไม่รู้เขาว่าเขาไปเอาไปทำอะไรตรงนี้ก็เหมือนกับเราให้ความยินยอมเขานะครับบัตรประชาชนของเรานะฮะ
อืม
เราอย่าให้คนอื่นเอาไปทำอะไรเด็ดขาดนะครับเป็นหน้าที่ของเราเราจะต้องดูแลเราจะต้องไม่ให้ใครเอาไปทำอะไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฮะตอนนี้จะเอาเรื่องเต็นท์รถได้หรือไม่คุณต้องไปพบพนักงานสอบสวนแจ้งความดำเนินคดีก่อนนะครับส่วนเต็นท์รถเนี่ยเขาจะรู้เห็นเป็นใจหรือไม่อันนั้นก็เป็นเรื่องของเขาที่เขาจะมาดำเนินการของเขาในการที่เขาจะต้องมาโต้แย้งว่าเขารู้เห็นเป็นใจหรือไม่นะครับ นะฮะคุณไปดำเนินการตรงนี้ก่อนนะครับ
อืม เพราะความบกพร่องก็เกิดจากตัวไพโรจน์ด้วยส่วนหนึ่งเช่นเดียวกัน
ครับ
คือเมื่อก่อนนะสองปีก่อนเขาไปสำรวจที่ดินนะครับก็
อ่าไม่ไม่ไม่ย้อนอ่ะ คือคือไม่คืออย่างนี้คุณชวนอ่าคุณไพโรจน์ไม่ย้อนอ่ะ ความบกพร่องเกิดจากตัวเราในประเด็นหนึ่งด้วยที่ให้สำเนายินยอมให้เอกสารของตัวเราไปโดยที่เราไม่ได้กำกับ ไม่ได้กำกับด้วยว่าให้ใช้ไปทำอะไรแต่เหมือนเขามาขอจะเอาไปทำอะไรเราก็ให้ซึ่งโดยปกติวิสัยโดยทั่วไปเราจะไม่ให้สำเนาบุคคลใดไป นะฮะเราจะไม่ให้ไปเมื่อเกิดจากความบกพร่องของเราในส่วนหนึ่งเราก็ต้องมาแก้ณปัจจุบันตามที่ทนายบอก
อ่าถูกต้องครับ
นะครับส่วนเอเรื่องจะสาวไปถึงหรือไม่เป็นขบวนการหรือไม่ยังตอบไม่ได้ครับว่าขั้นตอนกระบวนการซื้อการขายเป็นไปอย่างที่เราเดาและคาดหรือไม่
ครับ
มันต้องมีมากกว่านั้นน่ะที่ เอ่อ อยู่ดีๆบริษัทรถขายให้บุคคลอื่นโดยใช้สำเนาบุคคลอื่นมันง่ายขนาดนั้นหรือไม่เราคงยังไม่ตอบ นะ อ่ะคุณไปเอากับลูกพี่ลูกน้องคุณน่ะ
อ่าผม ขอถามทนายนิดนึงครับ
อืม
โดยปกติแล้วทางเต็นท์ทางเต็นท์เขาจะไม่ขายให้โดยที่ไม่มีบุคคลเซ็นใช่ไหมครับ
คือการซื้อขายรถมันเป็นการซื้อขายเงินสดไง เราจึงตอบไม่ได้คือคือเราจึงตอบยังไม่ได้ว่าวัตถุประสงค์ที่คุณพุ่งเป้าไปที่เต็นท์เนี่ย
ก็ใช่ไง
ตรงนั้นเนี่ยมันยังยังยังไม่อยู่ในขบวนการที่จะลงลึกไปตอบได้ คุณมาอยู่ที่ญาติคุณก่อนดีกว่านะครับ อืม
ก็ผมถามเพราะผมผมก็ติดใจตรงที่ว่า
อ้าวไม่ไม่ไม่ย้อนละไม่ไม่ย้อนละเราเรายังไม่รู้ข้อมูลเราจึงไม่ตอบไง นะว่าเขาไปซื้อรถในขบวนการมันออกมาอะไรยังไงเราเอาตรงข้างหน้าที่ทนายแนะนำเมื่อกี้ก่อนไปดำเนินการทางตำรวจก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปเดาฮะข้อเท็จจริงมันเดาไม่ได้ นะ อ่ะขอบพระคุณคุณไพโรจน์สวัสดีครับ